อืม สวนในบ้านนะ สวนบ้านเราเอง โอ้ ตายแล้วที่อิตาลีก็มีตัวนี้ด้วย เขาเรียกว่าตั๊กแตนต่อยมวย Qui come si chiama?
Mantide religiosa.
Mantide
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 religiosa.
religiosa. Com'è la, la storia?
Ancora, dai.
Sì, quello che mangia.
Prima fa l'amore col marito, poi lo ammazza
อื
e se lo magna.
ม ที่นี่เขาเล่ากันว่านะคะ Mantide religiosa.
Re, relig- come religione, religiosa.
Re อ่า Mantide religione religiosa
Religiosa.
religiosa Mantide religiosa เขาเนี่ยนะ เขาจะ fai l'amore ก็คือเขาจะร่วมรักกับสุด เขาเป็นอะไรนะ อ่า อ่า lei è maschio o femmina?
La femmina ammazza il marito. La femmina ammazza il maschio.
เขา เขาคือ ผู้หญิง เขาคือตัวเมียที่กินผัวค่ะ นี่คือตั๊กแตน เวลาที่เขามี อ่า มีความสัมพันธ์กับตัวผู้นะคะ หลังจากนั้นเขาก็จะกินตัวผู้ค่ะ ที่อิตาลีเนี่ยเป็นอย่างนี้ ไม่รู้ที่เมืองไทยเป็นอย่างนี้หรือเปล่านะ แต่อ้ำบอกเลยนะว่า โหดร้ายมากค่ะ โหดร้ายมากค่ะ ถ้าคุณมีตั๊กแตนแบบนี้แล้วก็กินสามีคุณเองเนี่ย ไม่ไหวนะคะ <laughs> พูดแล้วก็ขำ ไอ้คำเหมือนประมาณว่าเราเหมือนเคยได้ยินประเภทแบบว่าผู้หญิงกินผัวอะไรเงี้ย นะ
Ed era un altro insetto che è venuto in valigia dall'Africa perché non è originario dell'Italia.
อ่า เขาบอกว่าเป็นตั๊กแตนที่ไม่ใช่ original นะคะ มาจากอิตาลีนะคะ เป็นตั๊กแตนที่โดนอพยพใส่กระเป๋ามานะคะ คืออาจจะมีนักท่องเที่ยวบางคนเนี่ยที่ชอบนะคะ ชอบแบบว่าเข้าไปหยิบจับสัตว์หรือเม็ด อ่า พวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หอบกลับมาเวลาไปเที่ยวเนาะ แต่ว่าตัวเนี้ย Mantide Regione
Religiosa.
Mantide religiosa โอ้โห ภาษาอิตาเลียนก็ยากแล้วนะคะ อันเนี้ยเป็นตัวตั๊กแตนที่เขาอะมาจากแอฟริกา
Viene dall'Africa, sì.
มาจากแอฟริกา โอเคนะคะ มี story เห็นไหม เขาถึงได้มีสามมีอ่าตัวผู้เสร็จ เขาก็มีอะไรกับตัวผู้เสร็จ เขาก็กินตัวผู้เลย เนี่ยไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะเนี่ย อันตราย ดูเหมือนเขากำลังฟังเราอยู่นะ เขาแอบมองเรานะ เขากำลังจะขยับ อ้ำเห็นมาสองสามวันแล้วนะตัวเนี้ย น่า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  กำลังขยับค่ะ ระวังให้ดีนะ อาจจะบินมาหาเรา ใครจะไปรู้ Da quanti giorni che è qua?
Mm, cos'è? Sarà un mese che è lì.
โอ้สามีสามีนะคะบอกว่าประมาณหนึ่งเดือนแล้วนะคะที่เขาเห็นน่ะคือสวนเราเนี่ยเป็นสวนที่อยู่ตรงประมาณว่านอกกระชานบ้านนะคะสวนบ้านเราเนี่ยคืออันเนี้ยเป็นสวนเล็กๆ giardino นะคะเล็กๆคืออ้ำจะมีมุมน้อยๆนะคะเอาไว้นั่งดื่มกาแฟนั่งกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะฮัลโหล Ecco ฮะชิงชิงนะคะเราก็จะนั่งดื่มกาแฟ หรือว่านั่ง รับลมบรรยากาศนะคะชิงชิง
Cin cin.
Salute อืมวันนี้อากาศดีมากค่ะตอนนี้ก็ทุ่มกว่าแล้วนะคะทุ่มครึ่งดูสิยังมีแดดอยู่เลยนะนี่อ้ำก็ปลูกต้น olive ด้วยนะคะโอ้ตายตายหล่นหล่นหล่นมือหล่นมือลื่นมือลื่นปลูกต้น olive ได้นะคะนี่แต่อ้ำมีลูก olive แล้วนะมีใครเห็นลูก olive oil อ้าวของอ้ำบ้างเอ่ยนี่เขียวๆนะคะน้อยๆมี olive ตอนนี้ olive กำลังออกนะคะลูก olive oil หรือลูกมะกอก
Cadi.
นะคะเราปลูกกันในบ้านเป็นสวนน้อยๆค่ะสวนย่อมๆอันนี้คล้ายๆต้นอ่าว่านหางจระเข้นะคะแต่ไม่ใช่อันนี้ต้นนี้นะคะก็จะขึ้นอยู่ทางแถบอ่าภูเขาที่เป็นหินหินนะคะเป็นผาผาหินหิน Questo piante come si chiama? Questa
Agave.
Agave อันนี้นะคะแต่ว่าเขาจะขึ้นตามภูเขาค่ะขุดง่ายมากแค่คุณเอามาจิ้มจิ้มไว้ตามดินนะคะเขาจะขึ้นแบบปรึ๊ดปรึ๊ดปรึ๊ดเลยค่ะเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยอากาเวเนี่ยเวลาถ้าปลูกที่ดินนะคะต้นเขาจะใหญ่มาก gigante มากๆเลยค่ะนี่บรรยากาศเล็กๆนะคะของคอนโดมิเนียมน้อยๆจากอิตาลีนะคะเราอยู่กันที่มิลานแต่อ่าอ้อมีบางเรื่องอยากจะเล่าบางคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมตรงนี้มันเป็นอ่าเป็นกำแพงนะคะดูเก่าๆดูไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่เป็นกำแพงที่เป็น story นะคะเพราะว่าคนอิตาลีเนี่ยคือกฎหมายอิตาลีคือถ้าอะไรที่มันเป็นอ่ากำแพงหรือเป็นสัดส่วนที่มันนานจัดเนี่ยเขาก็จะไม่ให้เราทุบหรือทำลายนะคะเขาให้เก็บเก็บเป็นอนุรักษ์อนุสรณ์นะคะสำหรับการต้องอนุรักษ์เอาไว้ Questo muro da tanti anni non puoi non puoi rompere, giusto? Perché?
Dicono che è un muro storico,
อ่ะเห็นไหมฮะมีคนตอบแล้วบอกว่า muro storico หมายความ ว่า
ma non sono sicuro però.
หมายความว่าเป็นอ่ากำแพงที่มีประวัติหรือมีความยาวนานนะคะแต่จริงๆแล้วนะตอนอ้ำมาอยู่ย้ายมาอยู่กันที่เนี่ยก็จะเป็นเหมือนประมาณว่านานแล้วเนาะก็จะแบบตั้งแต่ปีสองพันสองค่ะอ้ำย้ายกันมาอยู่ในมิลานที่เนี่ยนะคะอ้า Ciao belli ฮัลโหล นะ นานๆก็จะมีคนปั่นจักรยานมาเล่นกระดิกกระดุกกระดิกนะคะ เราก็จะเห็นอะไรแปลกๆ คือ คือปกติแล้วเนี่ย ถ้าเป็นอะไรเก่าแก่เนี่ย ก็จะเป็น story หรือเป็นประวัตินะคะ ซึ่งเราต้องเก็บเอาไว้ แต่อันนี้พอดีว่าบ้านข้างๆเนี่ยค่ะ เขาเพิ่งสร้างใหม่ เขาเพิ่งปรับปรุง ต้องว่าอย่างนั้นเนาะ ก็เลยกลายเป็นว่า อ่า เขาก็จะ ตกแต่ง อ่า กำแพงตรงนี้ให้เราไปด้วยในตัวนะคะ โอเค จากเรื่องตั๊กแตนนะคะ เราก็กลับมาอยู่กันที่เรื่องกำแพงไปเรื่อยเปื่อยเลยนะคะ โอเคค่ะเพื่อนๆ ซาลูเต้ค่ะ ชิงชิง ดินัวเวอ
Cin cin, bye.
ชิง